สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเก็บกับหนูเหมือนเดิมครับผม จะมีความหมานหรือไม่ก็ติดตามกันนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Luy Da ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ไปติดตามกันเลยครับว่าจะมีผลงานหรือไม่สำหรับวันนี้ ไปเลยครับ
បងសុំប្រាប់នាងស្រីរឿងគីអញញ៉ៃគ្រប់គ្នា ថាបងមិនជាមានតែគីជីគីល្បី ថាមិនអើយធ្វើការផឹកតែស្រាថែមទឹក អុយស្រីនាងនឹងរាប់ផឹកថែមទឹកបានស្រី រឿងការបងនេះក៏ធ្វើកំជឿប្រាប់គីអញញ៉ៃ ថ្ងៃនេះបងសុំនាងស្រីក៏បានមួយថ្ងៃនាងស្រីកំគី ថ្ងៃនេះបងនឹងសុំស្រូវស្វឹងផឌូលអុយឆាប់ចិត្តមួយ មួយចិត្តមួយចិត្តមួយចិត្តមួយ មួយចិត្តមួយចិត្តមួយចិត្តមួយ ថ្ងៃនេះបងនឹងសុំស្រូវស្វឹងផឌូលអុយឆាប់ចិត្តមួយ មួយចិត្តមួយចិត្តមួយចិត្តមួយ មួយចិត្តមួយចិត្តមួយចិត្តមួយ ថ្ងៃនេះបងនឹងសុំស្រូវស្វឹងផឌូលអុយឆាប់ចិត្តមួយ
แรกครับผม ว้าว ไซส์สวยครับ อันแรกครับ อันนี้ตีไม่อยู่ครับ ตีไม่อยู่ นี้หลุดครับผม นี่ก็หลุดเหมือนกันครับ เจ้าถิ่นครับผม เจ้าถิ่น นี่ก็ตีไม่อยู่ครับ กลับตีลังกาเลย ก็ไม้ทุ่งหญ้านะครับ ไม้ทุ่งหญ้าเนาะ ทุ่งหญ้าสวนร้าง ก็มีตัวอยู่ครับ แต่ว่าไม่ติดครับผม ไม่เข้า ได้มาสองตัวครับ สองตัวครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมเนาะ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาก่อนครับผม สวัสดีครับ